ไม่ใช่ว่าวันนี้คนที่มันปกป้องรักษาเชื่อไหมวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันดูแลเมย์ถามว่ามันมีไหมมันก็มีผมไม่ได้เถียงไม่ใช่ว่าไม่มี รู้ไหมคือคือชื่ออะไร มันคือพ่อกับแม่เราไงนี่แหละมันสำคัญกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้างนู้น
อ่ะตั้งนี้
ฟ้าช่วยจับ
มันตีเข้าหนู
เมย์มองหน้าหมอปลาด้วย
เออมองมองอยากหายมองลูกมอง มองเออมอง
แกมองนี่เป็นไงทำไมถึงมองไม่ได้ กลัวอะไร
เร็วๆอยากหายไหมเร็วๆ
อยากตายหรืออยากมีชีวิตอยู่
เออ
มองหน้านี่ถ้าอยากอยู่อ่ะ อยากตายหรืออยากอยู่ ทำไมถึงอยากอยู่ ฮะ อยู่
อยากไปเหมือนเดิม
อยากไปเหมือนเดิม
อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม
เม มีทั้งองค์เทพองค์พญานาคองค์พญาครุฑอ่ะ ทำไมบูชาเยอะจังเลยอ่ะ
ตอนนั้นป่วย
แล้วมันช่วยเราไหม ตอนนั้นไปหาหมอไหม ไปหาหมอด้วยไปหาร่างทรงด้วย
ไปหาหมอไม่หาย
ไปหาหมอไม่หาย
เม เมฟังหมอปลานะ สิ่งที่เมหาเนี่ย เมเชื่อหมอปลาเถอะ พญานาคหรือกุมารน่ะ ไม่ได้ช่วยเมหรอก วันนี้ถ้ากุมารกับพญานาคหรือองค์เทพที่เมไปรับมามาช่วยเมจริงอ่ะเมไม่มานั่งติดเตียงเนาะตอนติดเตียงไม่หรอก
ตอนนี้ไม่น่าเป็นมันจะดูแลเขา
ไม่ได้ดูแลเขา
เม
ใช่อยากกันนะ
เขาเป็นเทพเขาเชื่อว่าเขาเป็นเทพเขาต้องดูแลตัวเองสิเราจะดูแลได้ยังไงถ้าเขาสร้างบารมีเนี่ยเขาต้องมาปกปักรักษาคนในครอบครัวเม ไม่ใช่ว่าวันนี้คนที่มันปกป้องรักษาเชื่อไหมวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันดูแลเมถามว่ามันมีไหมมันก็มีผมไม่ได้เถียงไม่ใช่ว่าไม่มี รู้ไหมคือคือชื่ออะไร มันคือพ่อกับแม่เราไงนี่แหละมันสำคัญกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแท้คือพ่อแม่ ไม่ใช่รูปปั้นพญานาค กุมาร งู นั่นไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นมันคือ สัตว์เดรัจฉานเป็นแค่ปูนปั้นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันยังหายใจและมันดูแลเมนะวันนี้คือไอ้สองตัวนี้คือพ่อหนูแม่หนูไม่ใช่ไอ้สองตัวสามสี่ตัวข้างในนู้น
ที่แม่เคยด่า
ด่าว่าไงไหม
ด่ามันตัวนั่นแหละ แม่ด่าด่าเลย
ด่าด่าว่าไง
ด่าหน้าเลยร่างเขาพิการอย่างนี้มึงยังมาอาศัยอยู่ทำไมมึงไม่ไปหาอยู่กับคนดีๆที่เขาเดินได้
ด่าได้
มองจ้องไว้นะ ถามหน่อยดิโกรธกันไหมถ้าวันนี้สวดแล้วเราตายอ่ะ มีจะโกรธหมอปลาไหม มันถึงไม่โกรธ
ไม่เบื่อแล้ว
อะไรนะ
ไม่เบื่อแล้วนี่
เมียเบื่อแล้ว
เขาเบื่อแบบนี้สิ่งที่เขาเจออยู่กับเขาอย่างเงี้ย
Amarin Tivi.